SEAYA อี พี นี้เจอกันที่ oxararfoss ฟาร์มที่ปลูก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมะเขือเทศทั้งหมดที่บริโภคในไอซ์แลนด์ ทำไมน้ำตก bruarfoss ถึงเป็นสีฟ้า ลุ้นระทึก Geysir ปิดท้ายเปียกๆที่ gullfoss ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ วันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มๆ ไม่มีแดดนะ สวัสดีครับ พบกับ SEAYA อีกแล้ววันนี้เรามากันที่
ติงวาเล่
อ่า
ซึ่งที่แรกที่เราจะไปก็คือ oxararfoss ที่เป็นน้ำตก แล้วก็ตอนนี้เราทำการจอดรถเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินแล้วด้วย ที่จอดรถเราจอดตรงแรกเลยที่เขียนว่า P เฉยๆ
ใช่
แล้วก็จอดเสร็จปุ๊บมันก็จะเหมือนมีคล้ายๆเคาน์เตอร์ตอนแรกนึกว่าแบบ <laughs> โทรศัพท์อะไรเงี้ย เป็นเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้ดูแล้วกันเนาะ
ใช่
เข้าไปแล้วก็ไปใส่ทะเบียนรถ แล้วก็จ่ายเงินหนึ่งพัน ไอ เอส เค
ใช่ครับ
ใช้บัตรได้
ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะประมาณนั้นครับ
เออสองร้อยห้าสิบบาทไม่ได้กำหนดเวลาคิดว่าก็คือจอดเท่าไหร่ก็ได้สองร้อยห้าสิบบาท อีกอย่างที่ต้องระวังคือแมลงมันเยอะมากเลย ไม่รู้แมลงอะไรอ่ะ เหมือนแมลงหวี่ป่ะไม่รู้ว่าคือให้เตรียมของให้เรียบร้อยแล้วลงจากรถแล้วปิดประตูให้เร็ว
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ oxararfoss เย้
ไปกันครับ
ที่จอดเป็นแบบนี้ นี่เราจอดอยู่ตรงประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้จ่ายเงิน ห้องน้ำอยู่ทางนั้น ถ้าจะไปเที่ยว <laughs> อยู่ทางนี้ oxararfoss และตอนนี้เราจะไปกันแล้ว
ไปกันทุกคน ไม่รู้มันเดินไกลหรือเปล่านะ นี่
ไม่ไกลมาก
ทางเดินแบบนี้เขาจะมีเชือกกั้นไว้นะครับ แล้วก็เขาจะมีสัญลักษณ์ ห้ามเหยียบเข้าไปข้างใน
ทางเดินก็มีความลาดชันเล็กน้อยแบบนี้ <laughs> พ่อกับแม่อยู่ข้างหลัง
ตรงนี้นะครับน้ำตก ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
ตอนนี้เราอยู่กันที่ oxararfoss แล้
ถึงแล้ว
วดีดี
<laughs>
สวยแต่ว่ามันยังไม่ใหญ่มาก
นึกว่าใหญ่ๆนะ
เออ
เออ แต่ว่า
แต่มันเล็กๆไงเด้อ
ใช่ อันนี้สูงประมาณสัก สิบ เมตร หรือไม่ก็ ยี่สิบ เมตรได้นะ ประมาณนี้ ก็โอเคสวยงามดี
ถือเป็นจุดเริ่มต้นก่อนเล็ก
คนก็เริ่มมาเยอะอยู่
ๆ เออใช่มาเรื่อยๆเลย
ใช่
มันมาไม่ยากเลย จอดรถแล้วก็เดินนิดเดียว ไม่เกินสิบนาทีอะเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเค ขอตัวไปถ่ายรูปก่อน
ไป น้ำตก oxararfoss อยู่ในซิงวัลเล่อุทยานแห่งชาติแห่งแรกของไอซ์แลนด์นะครับ ที่นี่จะเป็นรอยแตกแยกของแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ เป็นรอยต่อระหว่างทวีปยูเรเซีย และก็ทวีปอเมริกาเหนือนะครับ เกิดจากแผ่นดินไหวในปี หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยมีความลึกถึง สิบสี่ เมตร และทุกๆปีนะครับ รอยแตกนี้จะขยายออกไปถึงอีกปีละ หนึ่งเซนติเมตรเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินไปตามแนวทางเดินนะครับที่เขาทำไว้ให้ ก็ข้างหน้าก็เป็นแบบก้อนหินนะนะ
คือเขาบอกว่าไอซ์แลนด์อะอากาศแบบไม่แน่นอน จะมืดครึ้มแสงแดดอีกแป๊บนึงก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เราอย่าไปคาดหวังว่าเอาจริงถึงมันจะมืดครึ้มก็สวยอยู่ดีป่ะเนาะเธอเนาะ
ใช่
เออ
ฝั่งนี้ก็เป็นแบบหินนะ หินก่อตัว
แต่ว่าใครมาวันที่แดดแรงๆที่นี่น่าจะสวยเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่ ตอนนี้กลับกันแล้ว <laughs> แต่ต้องรีบเดินหน่อยนึง
เร่งฝีเท้า
เออ เพราะว่าเวลาเรากำหนดไว้ที่ สิบโมงยี่สิบนาที
ยี่สิบ ต้องออกจากนี่สิบโมงยี่สิบเพื่อจะไปกินร้านมะเขือเทศให้ทัน
อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไม่ทันเวลานะ
นี่นี่นี่คนข้างหลังวิ่งตาม
<laughs> เมื่อเช้านะครับ รถยังอีกนิดเดียวเอง ตอนนี้รถเต็มเลย โอ้ นี่ถ้ามาสายนิดนึงนะ ตายเลย คนเยอะ ตอนนี้เราไปกินร้านมะเขือเทศกัน ระยะทางอีก ห้าสิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที
ถึงร้านอาหารแล้ว ที่รอคอยร้านนี้เป็นร้านที่พี่ยะอยากมา มันเป็นฟาร์มมะเขือเทศเนาะ
Welcome to fridheimar.
เอ้ย เออ
อ๋อ นี่คือทางเข้านะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารมื้อเที่ยงวันนี้แล้ว ต้องจองมาล่วงหน้านะทุกคนเป็นร้านที่เป็นฟาร์มมะเขือเทศชื่อ
fridheimar อะไรสักอย่างเนี่ย
เออ อันเนี้ยอันเนี้ยอ่านเอาเองนะทุกคน
<laughs> เออ
อ่านไม่ถูกเหมือนกันไป
โอเค ไปกันครับ ไป โอ้ ทางเดินดูแบบ ธรรมชาติมากอะ
เออเออเออ
ทุกคนดูข้างหน้านะ เนี่ย โอ้โห
เขาบอกว่าในตัวร้านอ่ะ จะอากาศอุ่นกว่าข้างนอกประมาณยี่สิบองศา
โอ้ร้อนเลยงั้นนะ
เออ แต่ตอนนี้หนาวไง และที่ร้านเนี้ยมันก็เป็นฟาร์มมะเขือเทศด้วย มะเขือเทศ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้บริโภคในประเทศไอซ์แลนด์อ่ะ มาจากที่นี่
ครับ
เขาจะพวกมะเขือเทศที่มันมีรอย
ที่มันเสียนะใช่ไหม
เออที่ไม่ได้เสียแต่ว่ามันไม่ได้สวยอ่ะเอาพวกมะเขือเทศพวกเนี้ยมาใช้ทำพาสต้า
เออ
ใช้ทำซุปมะเขือเทศ มันจะได้ไม่สิ้นเปลืองไม่ต้องทิ้ง
ดูมีประวัตินะ
เออ ดูคลิปใครๆก็มากันเราก็เลยตามมา เดี๋ยวไปดูกันว่ามะเขือเทศมันจะสดอร่อยแค่ไหน
ข้างหน้ามีม้าด้วยนะเห็นไหม
มันหนาวมันต้องเก็บพลังงานป่ะ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นม้าที่แข่ง ก็เลยซีเรียสเรื่องอาหารอย่าไปให้อาหารมัน แต่ว่าทำไมมันถึงยืนนิ่งแบบนี้
โอ้ทุกคนดูฟาร์มข้างหน้านะครับ ฟาร์มมะเขือเทศเลย ดูเขาเปิดไฟ โอ้ เขาต้องใช้พลังงานแค่ไหนครับ ในการปลูกมะเขือเทศทั้งฟาร์มแบบนี้เลย
ดูดีมาก คือเข้าใจว่าอากาศที่ไอซ์แลนด์มันหนาว ไม่สามารถปลูกมะเขือเทศข้างนอกได้ ก็คือทำเป็นโรงเรือนแบบนี้ไปเลย
fridheimar ฟาร์มมะเขือเทศเรือนกระจก ที่นี่ปลูกมะเขือเทศที่ใช้บริโภคภายในไอซ์แลนด์ คิดเป็นสัดส่วนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโรงเรือนอุณหภูมิจะสูงกว่าด้านนอกประมาณ ยี่สิบ องศา เสริมเมนูที่ใช้มะเขือเทศเป็นหลัก ทำจากมะเขือเทศที่รูปร่างหน้าตาไม่สวย มีรอยขีดข่วน ทำให้ขายไม่ได้ ซึ่งมีมากถึง ยี่สิบสี่ ตันต่อปีกันเลยทีเดียวครับ แทนที่จะทิ้งทางฟาร์มจึงนำมาทำเป็นอาหาร อย่างเช่น ซุปมะเขือเทศ พาสต้า ไอศครีมมะเขือเทศ และก็อีกหลายๆเมนูครับ ภายในฟาร์มจะให้บริการร้านอาหารที่ให้บรรยากาศ Farm to Table นะครับ สำหรับใครที่สนใจจะใช้บริการแนะนำให้จองล่วงหน้านานๆนะครับ เพราะที่นี่ลูกค้าเยอะมาก และคิวจองนานพอสมควรเลยครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในร้านแล้ว
อยู่ข้างหลังโคตรเท่
ดู ใช่ ข้างหลังเป็นต้นมะเขือเทศเลย เขาปลูกอย่างนี้เลยนะ
สวยมากมะเขือเทศสวยมากตะกี้ดูที่เขาขายอะสวยมาก แต่ตรงนี้ระวังนะทุกคนห้ามจับเด็ดขาด
ใช่
เออ
เขาไม่ให้เข้าไปด้วยนะ เขามีเชือกกั้นไว้
ใช่ เขาต้องให้จองมาล่วงหน้าใช่ป่ะเขาเขียนชื่อที่โต๊ะไว้ให้เลยอะแล้วก็บางโต๊ะอะก็จะได้แบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเธอพาไปดูเป็นแบบมีมะเขือเทศอยู่นั่งกินแล้วก็ข้างๆเป็นซุปมะเขือเทศเนี้ยข้างในอุ่นจริงทุกคน
ใช่ ใช่ ถ้าจะสังเกตดูนะครับ เขาจะมีกล่อง กล่องผึ้งอยู่ ตรงนี้ เห็นไหม แต่มันบินเข้าอยู่นะ
เออ ไปเราไปสั่งอาหารกันก่อน ถ้าสั่งซุปมะเขือเทศมันจะเป็นบุฟเฟ่ต์ ตักกี่ทีก็ได้ ขนมปังกี่อันก็ได้ แต่ก็อย่ากินขนมปังเยอะ เพราะว่าเราจะอิ่ม นี่ซุปมะเขือเทศ มาชิมซุปกันเถอะ
ชุดเนี่ย
นี่นี่อืม อืม
อร่อยนะถ้าชอบมะเขือเทศอะน่าจะชอบ
ต้นอันนี้คือตัดกินได้เลย
เออ มีแค่อยู่บนโต๊ะ เฮ้ย เนี่ยหั่นไป อันนี้สลัด ลาวิโอลี่โอ้ยไม่น่ามีแตงกวาเลย
ก็อยู่นี่นะ
แล้วก็หอยอะไรนะ ไม่เรียกว่าหอยอะไรนะ
แมงภู่ฮะ mussel
หอยแมง แล้วก็อันเนี้ยตอร์ติญ่า
อุ้ยอันนี้มีแค่สี่ชิ้นเอง
fresh
หอม
ก็ดี มีความอิตาเลียน
อืม
เหรออิตาเลียน
อ๋อ
กินอะ
แต่อิตาเลียนไม่เสิร์ฟเนยบนโต๊ะ
แล้วเราก็กินได้กลับเลย
<laughs>
เพราะว่า
อร่อยอ่ะ
เขาไม่กินกันแบบ
โอ้ย
เขาไม่กินอลังการอย่างนี้
เอ้ย ทุกคนจะได้กาแฟกับชาฟรีด้วยนะ รวมอยู่ในราคาอาหารแล้ว อันนี้เธออะไรกาแฟเหรอ
กาแฟครับ
เออที่นี่นะคะ หลังจากกินข้าวแล้วก็มาเดินเล่นตรงนี้ได้ มีทั้งแบบฟาร์มมะเขือ แล้วเขาก็ปลูกต้นไม้อื่นๆ เช่นดอกทานตะวันอะไรเงี้ยที่อึ้งมากว่าปลูกได้ด้วย ก็คือเขาควบคุมอุณหภูมิอะไรเนี้ย ตอนนี้ยืนตรงเนี้ยบอกเลยว่าอากาศเหมือนเมืองไทยเลย
ร้อนมากเนาะ
<laughs> ใช้ยูทิปดีมากก็ติดปุ๊บรู้เลยกี่บาท มื้อนี้หมดไป แปดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท หกคนก็คนละพันกว่าบาท แต่เราสั่งเยอะมากเลยนะ ยังรู้สึกว่าโอเคนะ ยังโอเคอยู่กับ rate ของไอซ์แลนด์อะร้านนี้ย้ำอีกทีว่าต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นยิ่งโดยเฉพาะ summer เนี่ยต้องจองล่วงหน้านานมากๆเพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้เราจองล่วงหน้านานแล้วนะ ก็ยังเต็มหมดเลยมีแค่สิบเอ็ดครึ่งเวลาเดียวที่ได้ ถามเขาแล้วว่าอ่านว่าอะไรเขาบอก fridheimar SEAYA recommend จริงๆที่นี่
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่
bruarfoss
เดี๋ยวมันต้องเดินเข้าไปนิดนึงเนาะ
ใช่ ที่จอดรถครุขระนิดนึงมันดูไม่แบบเป็นทางการเท่าเมื่อเช้าเนาะ
ใช่ อันนี้ก็คือขับรถเข้าจากทางลูกรังมา ใช่
ดูแล้วไม่คิดว่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ นี่แล้วก็จ่ายผ่านแอปปาก้าได้เราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะที่จอด เจ็ดร้อยห้าสิบ ไอ เอส เค
สี่ชั่วโมงเหรอ ใช่ไหม
มันเขียนว่าสี่ชั่วโมงตรงนี้แต่ในแอปมันบอกว่า all day นะ
อ๋อ
แต่เราก็อยู่ไม่ถึงอยู่แล้ว
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ ไอ เอส เค เท่ากับกี่บาท สองร้อย
ประมาณนั้น
ตอนนี้ถ้าดูในกล้องไม่รู้เห็นไหมมันเริ่มมีแดดนะ
<laughs>
แม้มันจะอึมครึมอึมครึม
ก็หวังว่า หวังว่าจะมีแดดเยอะขึ้น
คนน่าจะเยอะดูทรง
ไป เราไปดูกันครับ bruarfoss
เดี๋ยวเจอกัน
ไป ได้ยินเสียงน้ำแล้ว <laughs> เสียงน้ำตกเลย
เขาบอกว่า Blue Falls เป็นน้ำตกสีฟ้า
อืม
ที่ฟ้าก็เพราะว่ามันมาจากน้ำของ กราเซีย
เป็นน้ำแข็งละลายเนาะ
แร่ธาตุ
แล้วก็มีแร่ธาตุ ทำให้น้ำเป็นสีฟ้า
นี่
ทุกคนถึง bruarfoss แล้ว <laughs>
ดูข้างหลัง
เห็นไหมสวย
ไม่รู้ถ่ายออกมาเป็นไงแต่ของจริงสีฟ้าสวยมาก
ใช่ สวยมากๆ สีฟ้า
นี่ bruarfoss สีสวยมาก มันมีแร่ธาตุที่มาจาก Geysir มันเลยทำให้น้ำเป็นสีฟ้า อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหลังน้ำตก เนี่ยมันมีทางให้เดินลงไปได้ทั้งสองฝั่งนะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึง เดินลงมาข้างล่างก็ได้นะ ต้องระวังนิดนึง
น้ำตก bruarfoss หรือน้ำตกสะพานเกิดจากการเปลี่ยนระดับของแม่น้ำบูอาล่าซึ่งหลอมละลายมาจากธารน้ำแข็งลังโยคูที่ไหลลดหลั่นลงมาเป็นขั้นๆอย่างสวยงามโดยจุดต่างระดับที่ลึกที่สุดอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมตรแล้วกลายเป็นลำธารและรวมตัวเป็นแม่น้ำบูอาล่าอีกครั้งสีฟ้าสดใสเกิดจากแร่ธาตุที่อยู่ในธารน้ำแข็งนั่นเอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่
Geysir ที่เป็นน้ำพุพุ่งสูงๆนะ
ใช่ แล้วก็มันจะมีอะไรที่มันมีกลิ่นกำมะถันเนี่ยแหละ เดินมาตรงนี้ก็ได้กลิ่นเลย
ใช่ใช่ อยู่ตรงนั้นเห็นไหม ที่เป็นควันๆขึ้น นะ ไปเราไปดูกันที่นี่เขาบอกว่า มันจะพุ่งขึ้นมาใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อรอบนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ารอบที่ เรามาดูเนี่ยมันจะกี่นาทีนะ ก็ไปดูกันเนาะ
เหมือนบางช่วงเขาก็ว่ามันขึ้นบ่อยๆเลยนะ
อืม
มันน่าจะเกิดจากการที่แถวนี้มันมีภูเขาไฟป่ะเธอ แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใต้แล้วมันก็อาจจะต้องแบบปะทุขึ้นมาเพื่อ
ใช่ใช่
ให้แบบแรงดัน ล่ะเรียกว่าอะไร
ใช่เป็นแรงดันขึ้นมานะ เราต้องเสียเวลาตั้งกล้องตลอดเลยนั่นขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องรออีกสิบกว่านาทีเลย
<laughs>
<laughs>
ขึ้นแป๊บเดียวเองอ่ะ พี่เคยดูอ่ะนานกว่านี้
ใช่ น้ำพุร้อน Geysir มักจะตั้งอยู่ใกล้บริเวณภูเขาไฟที่ยังสามารถระเบิดได้อยู่ความลึกประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตรจะเป็นบริเวณที่ผิวน้ำพบกับหินร้อนและโดยเหตุนี้เองทำให้น้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้นภายใต้ความดันพื้นผิวโลกจนทำให้เกิดปรากฏการณ์ Geysir ที่ปลดปล่อยกระแสน้ำรุนแรง จะเกิดขึ้นทุกๆ เจ็ดถึงสิบ นาทีหรือบางวันก็ยังปะทุต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืนครับตอนนี้เรากำลังรอน้ำพุ
ตะกี้ลองจับเวลาประมาณห้านาที
ผมละผมผมละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
ทุกคนครับสองรอบแล้วที่มันขึ้นเตี้ยมากนะครับ
แทบไม่เห็นอะ
เออไม่เห็น แต่ว่ากดหยุดไป
ไม่ได้กดเลยอะเธอกดหยุดไว้เหรอ ความสนุกก็คือการรอและลุ้นนี่แหละว่ามันจะมาตอนไหน
ใช่ พอมันมาคนก็จะเฮกันเลย
เออสนุกดีตลกดี มาแล้ว เห็นไหมอะ
ทันไหม คนดูครับ โอ้ สวยมาก
พ่อเห็นยัง
แล้วทางเดินมันก็ดีเลยนะตรงนี้นะ ทางเดินสะดวกสบาย
อ๋อ
นี่ครับทุกคน
อ๋อโอเค
ตอนนี้แสงสวยมาก
เออแสงสวยมากเฮ้ยดูดิ
สุดยอดอ่ะ น้ำตกอะไรจะสวยขนาดนี้
เฮ้ยใส่ใส่ลุงไหมอะ เหมือนลุงมา
ใส่ลงมาอีกแล้ว
สวยมาก
น้ำตก gullfoss ไนแองการาแห่งไอซ์แลนด์ gullfoss หมายถึงน้ำตกทองคำเพราะในวันที่แดดดีๆนะครับน้ำตกจะมีสีน้ำตาลทองเพราะว่าตะกอนในธารน้ำแข็งนั่นเอง น้ำตกนี้ไหลมาจากธารน้ำแข็งของแม่น้ำควิสอาที่ไหลลงมาเป็นน้ำตกที่มีความสูงราว สามสิบสอง เมตรมีนักลงทุนชาวอังกฤษเคยต้องการใช้พลังงานของน้ำตกมาสร้างโรงงานไฟฟ้าแต่ซิกลีดูโทมัสดอตติลูกสาวของเกษตรกรที่เป็นเจ้าของที่ดินติดกับน้ำตกได้ต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อขัดขวางถึงกับขู่ว่าจะกระโดดลงไปในน้ำตกหากมีการก่อสร้างขึ้นในที่สุดนักลงทุนก็ได้เพิกถอนสัญญาจึงมีการสร้างป้ายเพื่อรำลึกความสำเร็จของเธอใกล้น้ำตกนี้ครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไป
เตรียมตัวเปียก
<laughs> ตรงนี้ต้องต้องรีบเดินเลย ไม่งั้นเปียกนะตรงนี้นะ เรียกได้ว่าเปียกกันเลยทีเดียว
เปียกชุ่มฉ่ำ วันนี้ยังถือว่าน้อยพรุ่งนี้จะเปียกกว่าวันนี้
เป็นละอองฝนเลยทีนี้ โอ้ทุกคน <laughs> เปียกเลย
เปียก อาย
มันเป็นละอองน้ำนะปลิวมาโหลมมันแรงไง
โอ้ดูข้างนู้นดิ
ดูข้างนู้น โน่น
ดูน้อง คือมันแบบกระเด็นละอองแรงมากอะน้ำตกมันแรงมากอะ
ใช่ใช่ เปียกอยู่นี่นานไม่ได้ต้องลงไปละ
เออ
ทุกคน ได้มาเห็นแล้วแต่ว่า เสื้อไม่กันน้ำนะ ต้องรีบกลับแล้วครับเดี๋ยวเปียก เพราะคนอื่นมีเสื้อกันน้ำกัน แต่มุมนี้สวยมาก เราต้องวิ่งผ่านตรงนี้ไปให้ได้ เฮ้ย <laughs> เปียกแล้ว รอดแล้วทุกคน ดูสภาพทุกคนครับเปียกหมดเลย
น้ำ
ดีนะเสื้อที่เสื้อนี้กันน้ำนะ
กันน้ำ
เออ
อ๋อข้างในโอเคมากเลยแต่ดูกระเป๋ากับไอเนี้ยตัวกินไม่เอาเข้าไปเปียก ดู
ดูไหมดูไหมเปียกหมด ตรงนี้คืออีกมุมหนึ่งนะครับที่เราจะเดินไป เป็นมุมด้านบนของน้ำตกนะครับ ทางเดินก็สะดวกสบายดีนะ
เออ
วันนี้เรามาถึงที่พักเกือบสองทุ่มแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเช็คอินกันก่อน ดู ที่พักของที่นี่นะครับ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆด้วย
เราไปเช็คอินมาแล้วเช็คอินฝั่งตรงข้ามเธอลองเปิดไปให้ดู ใกล้ๆ
เช็คอินตรงข้ามนะครับ
ใช่
แล้วก็ห้องเราอยู่ที่นี่
แล้วเราเป็นอพาร์ตเมนต์ สามห้องนอนใหญ่มาก อันนี้ตอนแรกนึกว่าแบบเดี๋ยวแบ่งเป็นห้องหลายๆคนนี่นี่ห้องเราหมดเลย เธอเดินเข้ามาแล้วงงมากว่ามันจบที่ตรงไหน นี่ห้องน้ำ มันอาจจะดูแบบไม่ใหม่เท่าเมื่อวานอ่ะเนาะ
อืม
แต่ว่า มันโอเคอ่ะ มาเข้ามา
มาเช็คดูกัน
นี่ห้องครัว
สวิตช์ไฟอยู่ตรงไหน อ่า
มันอาจจะดูเก่าหน่อยแต่ว่า โอเคเนี่ยห้องครัวครบครัน
มีห้องครัว
นี่ก็กินข้าวตรงนี้ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นมีช้างด้วย เห็นไหม
<laughs>
ยาวมากยาวตลอดทางของเราหมดเลยเธอ นี่ แล้วก็ห้องนอนห้องที่หนึ่ง
นี่ห้องนอนห้องที่หนึ่งอ่ะ
นี่ น่ารัก แล้วก็ ตรงนี้คือโถงทางเดินจริงจ้ะเฮ้ยนี่เหมือนบ้านเรา ของอีเกีย
<laughs>
แล้วก็อันนี้ห้องนอนห้องที่สอง น่ารักไง แล้วก็
แล้วนี่ห้องน้ำ
นี่ห้องนี้ห้องห้องที่สามอ๋อมีห้องน้ำห้องเดียว
ไม่ใช่ห้องนอน ห้องน้ำห้องเดียวนะครับ
เออตายตายหกคน
<laughs> ตายละ
เออเนี่ยแหละยาวมากไหมเนอะ
ยาวยาว
ไปไปขนของกัน
อี พี หน้าเปียกสุดๆที่น้ำตกเซลจารันฟอส Amazing View สุดว้าว น้ำตกกรีฟราบุย สุดอลังการน้ำตกสโกกาฟอส พัฟฟินสุดน่ารักที่แหลมดิโฮเล่ แท่งหินบาซอลสุดเท่ที่หาดดำเรนิสฟยาล่า ปิดท้ายด้วยพิซซ่าเมืองวิก ใครที่ชอบคลิปของพวกเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ SEAYA แล้วเจอกัน บ๊ายบาย